สวัสดีค่ะ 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 ทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์มา เที่ยวชม นาของน้องชายนะคะเขาจะทำเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของเขาเนาะแล้วก็เขาจะขุด บ่อเลี้ยงปลานะคะ มี ปลานิลก็มีนะคะ ปลาสวยงามก็มีเนาะปลาหมอสีก็มีบื้ยพี่น้องเอ๋ย สะออนนำค่อยคักเดี๋ยวค่อยก็จะเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ทิศถัดไปนะคะ ถัดไปก็จะเป็นโคกหนองนานะคะ โคกหนองนานี่ก็จะเป็นของอาจารย์แมนนะคะ ของอาจารย์แมนเนาะเพราะว่า วันนั้นที่ว่า รับพันธุ์ต้นไม้เนาะรุ่งทิพย์ก็เป็นคนพาเข้ามาส่งเองนะคะ ก็จะมีประดู่ยางนานะคะนี่โคกหนองนานะอันนั้นคือโคกหนองนา แต่อันนี้ก็คือจะเป็นของน้องชายนะคะ วิสุทธิชัยทองงามนะคะ หรือว่าน้องสติของเรานะคะ ป้าเพิ่นก็หลายหลายเนาะอันมื้อนั้นน้องชายกับน้องไผ่ข่อยเพิ่นขึ้นเวทีแม่นบ่เพิ่นขึ้นเวทีข่อยก็ว่าปื๊ดป้าหลายคักป้าหลายคักข่อยก็มาเบิ่งคือกันหันตัวเนาะ มาหาบรรยากาศนะคะเอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนอันนี้ก็คือ ที่นี่คือโคกก่องนะคะบรรยากาศทางเวนตกบ้านนะคะ ทางเวนตกหรือว่าทางทิศตะวันตกนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากมาต้อน น้ำเขาก็จะใสมากเลยนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเนาะ นั่น ปลาบ่อนตามเลยนะคะเอ้ยปลางามคัก ปลางามคักงามลาย ข้างๆสระนะคะ ขอบสระนี้เนาะเพิ่นก็จะปลูกตะไคร้นะคะ ก็จะปลูกมะม่วงเนาะ พื้นที่นี้คือกำลังทำนะคะ น้องกำลังทำ ยังทำได้ไม่นานนะคะ เขาก็จะ ค่อยทำไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เขาก็จะ ทำนาด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่า บ่อเนี่ยหรือสระเนี่ยเนาะขุดเองเนาะขุดเองไม่ใช่โคกหนองนานะแต่ว่าทำเองนะคะ ทำเองไม่ใช่โครงการของไผเนาะเฮ็ดเอาเองนะคะ อันนี้รุ่งทิพย์ก็สิเอามาฝากมาตอนมาให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่นก็จะปลูกชะอมนะคะ ชะอมหรือผักข่าเนาะเนี่ยเพิ่นก็ปลูกไว้นะคะ มีที่นั่งเล่นสบายนะคะ มีเถียงนาน้อยนั่งเล่นสบายเนาะก็มี ห่วงยางด้วยนะคะ นั่นไงอาหารปลาด้วยนะคะ อาหารปลาอยู่บนเปนะ ถ้าเราจะให้ปลาอาหารปลาก็ได้เนาะหนูข้าวของเขานะคะ นี่ข้าวก็งามเช่นกันนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านเนาะเพราะว่า ไหนๆเราก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่ผ่านมาแล้วตั้งใจมาเลยนะคะ ตั้งใจมาเลยว่า เรามาดู นาของน้องดีกว่านะคะ ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วเนาะ เพราะว่า ทำไม่นานเท่าไหร่นะคะ แต่ ผลตอบรับก็โอเคนะคะปลาเยอะเนาะเดี๋ยวอีกหน่อยเนาะ อีกหน่อยก็จะ คงจะเคี้ยวน่าดูนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เริ่มนะคะ กำลังเริ่มเนาะ ดูดิแปลงผักนะ เขาจะทำแปลงผักไว้เนาะ จะปลูกอะไรก็ไม่รู้แหละ กำลังเริ่มนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็เชิญรับชมไปด้วยกันนะคะรุ่งทิพย์ก็เอา บรรยากาศมาฝากมาตอนทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ เอามาให้ชมนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เขาเขียวๆเขางามๆนะคะ เบิ่งที่เล่าเจ้านะคะ บรรยากาศดีบ่จ้า บรรยากาศก็ดีนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดนะคะ รุ่งทิพย์ก็ขอจบก่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ